ถ้าพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มนุษย์แต่ละคนต้องการ ในทุกเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาและเริ่มต้นวันใหม่ ก็คือทุกคนต้องการที่จะมีความรู้สึกที่มีความสุข และเราก็อยากที่จะเอาความทุกข์นั้นออกไป ในส่วนความเข้าใจของเรานั้นเราเข้าใจว่า เมื่อ เราสุขหรือ เราทุกข์ นั่นหมายความว่า มีบางสิ่งบางอย่าง กำลังกระทำเรา คือเราเป็นผู้ถูกกระทำ แล้วก็มี อะไรที่เราไม่รู้นี่แหละ อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นสถานการณ์ ถ้าเป็นสถานการณ์เราก็อาจจะเรียกมันว่าเป็นความโชคร้ายก็ได้ ความโชคร้ายหรือความโชคดี บางทีเราก็ใช้แทนสถานการณ์ที่เราหาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร อย่างถ้าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ เราก็บอกว่ามันเป็นความโชคดี ที่เราเรียกว่าเป็นความโชคดี ก็อาจจะหมายถึง มีบางสิ่งบางอย่างหรือมี อะไรก็ตามที่เราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาช่วยเรา มาดลบันดาล ให้เราถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ แต่จริงๆแล้ว การดลบันดาลนั้น ถ้าเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางจิต มันก็ต้องอธิบายได้ว่า กระบวนการที่จะดลบันดาล ให้ ผู้ใดผู้หนึ่ง ได้สัมผัสสภาวะถึงความโชคดีนั้น มันเริ่มต้น แล้วก็เกิดขึ้น แล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้อย่างไร ถ้าเราเข้าใจถึงกระบวนการ ของการดลบันดาล ด้วยตัวเราเอง นั่นหมายความว่า เราก็สามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ เช่นเดียวกับความทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น เราก็มักจะโทษสถานการณ์ที่อธิบายไม่ได้ว่าเป็นความโชคร้าย ในขณะเดียวกัน เมื่อพูดถึงคำว่าความโชคร้าย มันก็เกี่ยวข้องกับการดลบันดาลจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เรารังเกียจที่เราไม่ชอบ เพื่อที่จะให้เราตกอยู่ในสภาวะที่เราไม่ชอบใจ ผมได้อ่านหนังสือของท่านดาไลลามะ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยมัน มันอยู่ที่ ทัศนคติของเรา ที่มีต่อตัวเองที่มีต่อสถานการณ์ภายนอก และสุดท้าย มันก็นำมาสู่อารมณ์ความรู้สึก ที่เรามีต่อสถานการณ์แล้วก็ผู้คนภายนอก จากอารมณ์ความรู้สึกลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งมันก็คือการตัดสินพิพากษาด้วยความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ เมื่อเราชอบสถานการณ์หรือบุคคลที่เข้ามาในชีวิต เราก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี มันมีความสุข แต่ถ้าเราไม่ชอบ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี แล้วก็ไม่มีความสุข อย่างที่พูดถึงในตอนแรกไปนั้นว่า เรามักจะคิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากระทำต่อเรา เช่นถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากระทำต่อเราให้ ให้เกิดความทุกข์ เราก็อาจจะเรียกว่าสิ่งนั้นเป็นมาร เป็นกิเลสหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อแยกแยะลงไปอีกชั้นหนึ่งที่มันละเอียดขึ้น ท่านก็กล่าวไว้ว่า จริงๆแล้วไอ้ความ ไอ้สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มากระทำให้เราทุกข์ใจหรือชอบใจเนี่ย มันไม่ได้มีเป็นลักษณะที่ตายตัวเช่น ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากระทำให้เราเกิดความทุกข์และเราเรียกว่าเป็นมาร ท่านก็ยกตัวอย่างสมมุติว่าอาหารอย่างหนึ่งที่ ที่เราชอบมากๆ เช่น ทุเรียนเป็นต้นอย่างเงี้ย นี่ผมสมมุติเองนะครับว่าเป็นทุเรียน คนไทยก็ชอบกินทุเรียนมาก แต่ก็ไม่ใช่คนไทยทุกคนที่ชอบกินทุเรียน ถ้าเราบอกว่า ทุเรียนเป็น king of fruit เป็น king of fruit อ่า ไม่ใช่ food นะ เป็น king of fruit เทพเจ้าแห่งผลไม้ ก็อาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนไทยนี่แหละที่แย้งขึ้นมาว่า ไม่จริงฉันไม่เห็นชอบเลย แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นที่เป็น king of fruit นะ บางครั้งมันก็ตัดสินลำบาก ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดูจะเป็น สิ่งที่บันดาลความสุขให้กับคนที่ได้กินทุเรียนเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าทุเรียนเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก แต่ในขณะเดียวกันทุเรียนก็ไปสร้างความทุกข์ให้กับ ใครบางคนที่ไม่ชอบกลิ่นและไม่อยากจะเข้าใกล้เลย ได้กลิ่นทีไรก็รู้สึกไม่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อย ก็นั่นหมายความว่า สุดท้าย สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ มันไม่ใช่ทุเรียน แต่มันเป็น ทัศนคติที่เรามีต่อทุเรียน แล้วก็ลามมาถึง อารมณ์ความรู้สึกที่เรามีต่อทุเรียน จากนั้นจึงเป็นการตัดสินใจชอบหรือไม่ชอบ เมื่อชอบหรือไม่ชอบก็กลายเป็นความเชื่อ ถ้าเอาจำนวน จำนวนมาก เข้าไปพูดถึงทุเรียนก็บอกว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ นั่นหมายว่าคุณชอบและคุณมีความสุขกับมัน แต่ถ้าคนบางคนที่บอกว่าไม่เห็นจะชอบเลย มันก็กลายเป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ มันก็เกิดขึ้นจากตัวเรานั่นเอง จากสิ่งที่เราสะสมเอาไว้ ทัศนคติ อารมณ์ความรู้สึก การพิพากษาตัดสินชอบไม่ชอบ และนำไปสู่ความเชื่อ จะเห็นว่านี่เป็นกระบวนการที่เราอาจจะเรียกว่ามันคือการดลบันดาล มันคือการดลบันดาลในการที่จะให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตเรา บางท่านก็อาจจะถามว่าแล้วการถูกลอตเตอรี่ล่ะ รางวัลใหญ่ๆล่ะ มันจะอธิบายกระบวนการนั้นว่าอย่างไร จริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการที่อธิบายได้ แต่ว่าเมื่ออธิบายไปลึกมากเข้ามากเข้าเนี่ย มันจะไปอะไรล่ะ ไปเกินขอบเขตความรู้ความเข้าใจของมนุษย์ที่จะไปยอมรับได้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริง ความรู้ความเข้าใจของมนุษย์เองนั้นก็มีจำกัด มีขอบเขตที่น้อยมาก เมื่อเลยขอบเขตของความรู้ที่เรามีแล้วเนี่ย มันคือความไม่รู้ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่า ถ้าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเราเนี่ย พื้นที่จักรวาลทั้งหมดคือความไม่รู้ คือสิ่งที่เราเข้าไปสงสัย ความรู้ที่เรามีมันเป็นเพียงแค่ดวงดาวทั้งหมดที่อยู่ในจักรวาล เราบอกว่าดวงดาวมีแบบล้านล้านล้านดวงในระบบจักรวาลทั้งหมดเนี่ย ซึ่งมีหลายระบบรวมกัน ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยที่มีหลายระบบรวมกันในจักรวาลเนี่ย มันกว้างใหญ่ที่สุดเนี่ย ต่อให้ดาวทุกดวงมารวมกัน ก็ยังไม่เต็มพื้นที่ของจักรวาล นั่นหมายความว่าต่อเอาความรู้ทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดเข้ามารวมกัน มันก็ยังไม่เต็มพื้นที่ความสงสัยและความไม่รู้ที่มีมากกว่า ดังนั้นจึงเป็นไปได้ยากลำบากที่เราจะอธิบายเรื่องของนามธรรมเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วก็ทุกคนเข้าใจได้ แต่มนุษย์ก็ก็ติดอยู่กับความสงสัยนี่แหละครับว่ามันจะจริงหรือมันจะใช่หรือ แม้กระทั่งบางครั้งประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสเอง เราก็ยังกลับมานั่งสงสัยว่ามันจริงหรือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็น มันเป็นความสงสัยที่ที่มีต่อสิ่งที่มันสัมผัสขึ้นจริง เราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่ามันเหลือเชื่อ คำว่าเหลือเชื่อนี่คือคุณได้เห็นประจักษ์กับตาแล้วว่าสิ่งนั้นมันเป็นจริง แล้วมันก็บอกโอ้โหมันเหลือเชื่อมากๆเลย คือมันก็ยังมันก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแม้กระทั่งเห็นกับตา ผมชอบหนังเรื่องหนึ่งที่พูดถึงทหารโรมันที่เมื่อก่อนเป็นศัตรูคู่แค้นกับคริสตจักรกับพระเยซู แล้วก็เป็นคนที่ เข้านำพระเยซูเข้าสู่กระบวนการประหารชีวิตนี่นะครับ และสุดท้ายทหารโรมันคนนี้ก็ต้อง ทิ้ง ลาภยศตำแหน่งแล้วก็ออกกลายเป็นผู้ติดตามในกระบวนสาวกของพระเยซู เพราะไปเห็นกระบวนการฟื้นคืนชีพของพระองค์ท่านด้วยตาตัวเอง แล้วก็เหลือเชื่อ คือเห็นด้วยตาแต่ก็ยังสงสัย ก็เลยต้องตามไปหาคำตอบว่าจริงหรือเปล่า ก็ออกเดินตามพระเยซูไปตั้งหลายวัน จนมีอยู่วันหนึ่งมีโอกาสได้อยู่ลำพังกับพระองค์ท่านในยามค่ำคืนราตรีกาล ก็กระแซะกระแซะเข้าไป ก็ไม่รู้จะถามอะไร มันก็เห็นอยู่กับตาว่าพระองค์ท่าน ประทับอยู่ตรงนั้น อยากจะสงสัยอยากจะถาม แต่ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง พระเยซูในหนังนะครับ พระเยซูก็หันพระพักตร์มา แล้วก็ถามว่าเจ้ามีอะไรจะถาม เขาก็ตอบไม่ได้ว่าจะถามอะไร พระเยซูก็สงสัยแล้วก็บอกว่า นี่แหละนะ ขนาดเจ้าเห็นกับตาตัวเองแล้วว่าข้าอยู่ตรงนี้ เจ้าก็ยังอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหม เขาก็ยิ้ม ทหารโรมันคนนั้นเขาก็ยิ้ม พระเยซูก็ตรัสต่อไปว่า และนับประสาอะไร กับคนที่ไม่ได้เห็นแล้วก็สงสัย นี่แหละครับ ความสงสัย กับสิ่งที่เรามีต่อสิ่งรอบๆข้าง บางครั้ง มันเป็นเรื่องที่ ที่ทำใจลำบากที่เหลือเชื่อนะครับ มันขัดแย้งกับความเชื่อเดิม แต่เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นจริง สิ่งนั้นมันคือความจริง แต่มันก็ไม่อยากจะทิ้งความเชื่อเดิมไปสู่ ความจริงที่เหนือกว่า มันก็เลยมีคำว่าเหลือเชื่อ เพราะฉะนั้นมนุษย์เลยวนเวียนอยู่กับความทุกข์ และไม่มีใคร ที่บังคับให้เขาอยู่ในความทุกข์ แต่เป็นตัวเขาเอง ที่ไม่ยอมออกจากความทุกข์ ถามว่าเรารู้กระบวนการทั้งหมดนี้แล้วเราจะเป็นสุขไหม ก็ยังไม่เป็นสุข จนกว่าจะเข้าสู่กระบวนการฝึกฝนทางจิต เมื่อจิตที่มีกำลังพอแล้วนี่นะครับ อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขอาจารย์ของผมเคยบอกว่า เมื่อจิตที่มีกำลังดีแล้ว มีสมาธิมีปัญญาดีแล้ว มีกำลังที่เต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย จิตถึงจะหลุดพ้นจากการจดจ่อกับความทุกข์ กับการจดจ่อกับเรื่องร้ายๆ กับการให้ค่ากับเรื่องที่ไม่ดี กับการไปขยายความเหตุที่เราไม่ชอบ ด้วยการพูดถึงมันบ่อยๆ ทุกวัน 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 นั่นแหละครับ คือกระบวนการของที่เราดลบันดาลให้ตัวเองมีความทุกข์โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ เราน่าจะต้องมาฝึกฝนเรื่องของจิตในแบบของคนยุคใหม่ ที่อาจจะนั่งสมาธิ ไม่ได้ดีเท่าคนรุ่นเก่า แต่เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีวิวัฒนาการ มีสิ่งต่างๆที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเข้าสู่ สภาวะความรู้สึกที่เมื่อก่อนต้องใช้สมาธิยาวนาน ในการไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรียกว่าสภาวะแห่งความสุขในแบบใดแบบหนึ่ง แต่วันนี้ เราสามารถที่จะใช้ วิธีการที่สอดคล้อง กับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป โดยอาจจะไม่ต้องทำสมาธิยาวนานเหมือนเดิม แต่สามารถได้สภาวะแบบเดียวกันกับที่คนในอดีต ใช้สมาธิที่ยาวนานเข้าไปสู่จุดนั้น และนี่นะครับเป็นยุคใหม่ยุคดิจิทัลที่ความสุขและความสำเร็จเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ และในบทต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่า แล้วความสงบสุข ความสุขความเข้าใจชีวิตมันคืออะไร มันจะมาใช้กับความสำเร็จได้อย่างไร และที่สำคัญเราควรจะใช้ชีวิตในแบบไหน เพื่อที่จะให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น ในโลกยุคดิจิทัลนี้ครับ หวังว่าทุกคนคงใช้โอกาสตัวเองมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ